ตรงนี้ปั๊มน้ำมัน
มีไหมเอาติ๊ดติ๊ดดิ
ไม่ แวะไม่แวะไม่แวะ
เปิดมีติ๊ดติ๊ดไง
ตรงจริงๆตรงเนี้ยปั๊มเนี่ยมีระเบิดนะมีเนี่ยจะมีตัวระเบิด drop นะแวะไอ้จอดข้างทางหน่อยก็ได้เดี๋ยวเฝ้ามัน หาที่หลบดีๆหาที่หลบดีเดี๋ยวเจอคน
แบบดีๆใช่ไหมนี่ไง
เข้าพุ่ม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  รอมึงนะผมไปดูก่อน ปกติ drop สองตัวเลยนะที่เนี้ย
เออรู้ shortcut การเช็คกระสุนยัง
รู้แล้วฮะ ผมมันรู้อยู่แล้วแม้กระทั่งตอนนี้ปืนแจมกูก็ช้ำนะแรกๆปืนแจมนี่โคตรช็อกอะทำไงวะ
กดแจมกด R ใช่ปะ
กดมันจะขึ้นคำสั่ง1
ใช่
2 3 4เลยเลขอะ มันได้ทำทีละ step เลยทีละแบบทำหนึ่งก่อนเป็นการแบบดูว่าติดตรงไหนทำสองคือเป็นการ reload ทำสามคือถอดกระสุนทำ
เนี่ยเอาจริง เอาจริงๆนะครับความจริงคือเราสามารถเลือกว่ามันเฮ้ยมันแกมันไหน จบ
เออแต่มันเลือกได้แต่ผมบางผมพยายามกดเลือกแล้วมันไม่โดนอะเลยต้อง กด3 4ไปเลยก็คือถอดแม็กแล้วก็ reload สองครั้ง ก็คือไม่ทำหนึ่งสองอะทำสามทำสี่เลย
ส่วนใหญ่ปืนที่สภาพเน่าๆมันจะเป็น double feed
พี่ได้ยินเสียงซอมบี้ไปไหนหมดละ
พาแบตเตอรี่รถเหรอเอามาด้วยแล้วกัน ก็หานะเจอซอมบี้ติดติดติดก็ถอยเลย โอ้โห car repair kit สองอันน่ะมึง drop แบบนี้เลยเหรอ
แอดบอกแอดไม่ถูกใจสิ่งนี้
อู้ มีตัวมีตัวมีตัว
craft รอแล้วกัน craft ของไปเรื่อยๆอัพค่า survival
ฮะ ปกติเคยเจอแต่สายสีฟ้านี่เจอสายสีเขียวคืออะไรวะ
นะสายอันไหน
อ๋อสายยาง
สายยางอ๋อ
มีเสื้อในด้วยใครอยากได้
สายยางเอาไว้ทำอะไร craft ได้เนาะ
อืม เออเราก็อ่านศพซอมบี้ตัวตะกี้ก็ได้นี่หว่าอยู่ไหนวะ ไม่นะซอมบี้หายไปแล้ว ไม่
อุ้ยตกใจ
มีอะไรไหม
ไม่มีเลยพี่
ไม่ อาหารก็ไม่ใช้ละหา Advanced Pick Lock อะรู้จักใช่ไหม Advanced Pick Lock คล้ายๆไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ
หา padlock
คล้ายๆไขควงอเนกประสงค์อะ คล้ายๆ
อ๋อ
มันเรียกว่าอะไรวะ
เป็น
มีดพับอะ เอออารมณ์เหมือนมีดพับอะ
สีแดงๆ
อุ้ย
เออ
สีแดง
ที่พับสีแดง
อุ้ยอะไรเจออะไรพี่
ดีไม่ตกลงมาตาย ไม่โดดหน้าต่างมาจากชั้น2ลงมาดีมีหลังคารองรับอยู่ ดีไม่ตาย
เอ้ายังไม่ตายนี่หว่ายิงซ้ำแม่งเลย อาหารแมวเนาะ ติวเซาอุ้ยกูเจอ
ไม่ เมื่อกี้เจอ
อาหารผมยัง
อาหารแมว
ฟักทอง
ศูนย์อยู่เลยอ่ะงงมากเลย
เออโค้ก
อะไรนะ
อาหารผมยังศูนย์อยู่เลย
มันต้องอึป่ะ
ดูในกระเพาะดิว่าดูในกระเพาะดิว่ามีอะไรย่อยไหม
ในกระเพาะ
อันล่างล่างสุดอะ
อ่าฮะ
ไปที่เมตาบอลิซึมล่างสุดขวามือเห็นปะมีอะไรย่อยอยู่ปะนอกจากไอซีวงใหญ่ๆนั่นอะ
ฉี่จาก
มีอะไร
ฉี่จากหลังคาลงไป
ซูซักนี้เนี่ยเหรอ84%นี่ปะ
มีไหม มีอะไรย่อยไหมล่ะวงเล็กๆอะ
มีวงเล็กอ่ะมีวงเล็กใช่มีวงเล็ก
ถ้ามีวงเล็กแล้วมันย่อยอยู่รอไปก่อน
โอเค
ถ้าไม่มีก็ยัดไปอีกกระป๋องนึง
โอเค
ฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์มไป
เฮ้ยถ้า
เราไม่เจอซอมบี้ผี
ตอน
ปกติเจอสองตัวเลยนะตรงเนี้ย
นี้กำลัง ตอนนี้ผมไม่มีอะไรทำจนผมแม่งมาหาสัตว์ป่าจริงนะเนี่ย
ปั๊มใหญ่เลยนะ สัตว์ป่าเอ้ยเอาหัวได้เงินเอาหัวได้เงิน
ช็อกโกแลตว่ะซัดซะ
พี่เอา mobile phone ไหมเอาไว้โทรหาใครดี
ไม่เอา
โอ้ไวโฟนแป๊บนึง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 
ทำเซ็นเซอร์ได้เซ็นเซอร์ motion อะแต่เรามีเยอะแล้วอะ
ทำ C4 ได้ ของทำซีโฟ
ฮะ
ใช่ทำซีโฟ
เอามาเลยแล้วแต่ที่บ้านเรามีจะไปเครื่องแล้วนะ
เอ่อ ไม่รู้อะ
ดินกิเลอยู่ในห้างอยู่ในช็อป
เอามาก่อน
ทำอย่างอื่นก็ได้
ไอ้ คัตเตอร์ rebar cutter rebar cutter ที่ตัดเหล็กเอาไว้ก่อนแล้วกันเอาไว้ cut แล้วไม่รู้กู cut ไปก่อนอ๋อเอาไว้จี่เหล็กไง เอาไปตัดเหล็กเอาไปตัดเหล็กให้เป็น scrap สบายแล้วกู
สีฟ้าใช่ปะ
ใช่ที่เครื่องตัดเหล็กอะสีฟ้า
เอออยากบอกว่ามันเอาไว้ทำแค่ อันนี้ครับไอ้โต๊ะ
อะไร โต๊ะ
โต๊ะการช่าง
เอามาก่อนแล้วกันเนาะเผื่อบ้านใครมีเผื่อบ้านใครเป็นช่างละ
ครับ เออ แต่บ้านเราก็มีอะนะ
มีแล้วเหรอ เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนประดับบ้าน
ใช่มีแล้ว
ไอโซเดียมนี่ทำไงให้มันลดได้วะ
กินน้ำ
กินน้ำฉี่
ฉี่กินน้ำแล้วก็ฉี่น้ำแล้วก็ฉี่
ออกเร็วมาก
โอ้โห
แต่ มีค่าไฟเบอร์เยอะยิ่งลดเร็วขึ้น
ฝนจะตกว่ะ แย่จัง
คงไม่ใช่ว่า ผมที่ไม่มี skill เหี้ยอะไรเลยไม่ดิมีอยู่
เอาไหนเข้าปะ
เอา
ของเดโม มีเดียมแม่งแก้ได้นะหาแดกอะนะ
ไม่เราต้องไปจอดตรงนู้น ไปอีกครับไปอีกไปเรียบถนนนี้ไปอีก ประเด็นคือรถคันนี้ล็อกไม่ได้ด้วยดิค่อยๆขับค่อยๆขับแต่ผีลากเยอะ เห็นพุ่มนี้ไหมข้างหน้าเนี่ยจอดพุ่มเนี่ยจอดพุ่มเนี่ยชิดให้ชิดกำแพงไว้ เอาหลังเข้าดีครับเดี๋ยวคนขับขึ้นไม่ได้เอาหลังชิด
อุ้ยอุ้ยคนลง โดนรถวะน่ะ
ชิบหายละผีแม่งมาตึมแน่เลยโอ้โห เอาหลังเข้าหลังเข้าจอดเอาหลังเข้าเอาหลังเข้าเดี๋ยวเคลียร์ผีให้
เอาไง
ไปเลยไปเลยเอาหลังเข้านะ เรื่องผีอ่ะเดี๋ยวเคลียร์ให้
จอดได้ไงวะเสียบในต้นไม้ หกล้ม
กูเปลี่ยนใจละ
เฮ้ย
หลังกำแพงนี่เรา
ใช่เปล่าวะ
ไอ้เหี้ยเอาคูณ4มาทำไมวะเนี่ย ต้องหา red dot ว่ะเข้าตึกซ้ายก่อนเลยตึกซ้ายมีผีตามชั้นชั้นละ3ตัว4ตัวจัดการเลย
คือถอดคูณสี่แล้วใช้ iron sight ไปเลย ถ้าจำเป็นต้องใช้อะใช้ไปก่อน
เราจะฟาร์มที่นี่ใช่ไหมตกลง เราจะแยกฟาร์มหรือฟาร์ม ไอ้เหี้ยไม่ได้ใส่ลูก
เฮ้ยอย่าเดินมันอย่าเดินมันอย่าเดินมัน
อุ้ย
ผีระเบิดผีระเบิดผีระเบิดอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงยิงเองผีกันเลย เดี๋ยวเวลากู้ระเบิดละ เหมือนเดิม
เดี๋ยวคุ้มกันหลังให้
โอ้โหร่างกายกู
ตีไหมมีตีไหม
ยังบอบช้ำอยู่เลย
มีตีหรือเปล่า
ติด3ติดน่าจะ5วิได้ผมจะลองเข้าไปแคปภาพแล้วก็
ทันเหรอ วิ่งมา
ไม่ต้องแคปหรอก จริง
ฮะ ทำไมอ่ะ
ๆว่า มันน่าจะไม่ทันด้วยซ้ำจริงๆ คือวิธีแก้ไวสุดก็คือ
จริงเหรอ
stream จอเลยครับ
มันไวมากเลยนะ
จอ
ระเบิดแล้วไม่ทันแล้ว
อ๋อไม่ทันละนับละ ปล่อยไปตัวเนี้ยมีเยอะมีเยอะมีเยอะ ไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวมีเยอะให้มันระเบิดไป ปั๊บนะผมได้ยินเสียงคนเดินแถวผมเมื่อกี้ เป็นเสียงคนเดินเป็นเสียงซอมบี้ผมหาอยู่เป็นว่าใช่คนหรือซอมบี้ โอเคซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้บักไอ้นี่บักห้องน้ำ ไปพี่ ฟาร์มแค่นี้
ลงไม่ได้เดี๋ยว ข้างล่างซอมบี้เยอะมาก
เฮ้ยซอมบี้ระเบิดใครอ่ะ โอ้อดเก็บอีกแล้วไอ้สัตว์
ได้ตัวไหนบ้างตอนนี้ ได้ไหม
ซอมบี้ในตึกเยอะมาก กำลังลง
รอยาวๆไป
เฮ้ยเดี๋ยว
เขามา ประมาณกี่โมงอะปัญหา
โอ้ย ดีนะมันวิ่งติดถังขยะงั้นตายเลย5 ตัว ยิงให้หน่อยนั่นแหละนั่นแหละดูดิ
โอ้โหให้พ่อมึงตัดลิบบิ้นเลยเฮีย
เออดีมันติดถังขยะกันตายแล้วนะเมื่อกี้อยู่ข้างล่าง เราซ้อมยิงเลยดูดูสถานข้างหลังข้างหลังตัวข้างหลังข้างหลัง <laughs> อย่าง ตายเหรอ
ให้พ่อให้ตายเถอะโรบิน
เออดีมันขึ้นบันไดทันน่ะถ้ามีถังขยะนี่ผมตายไปแล้ว ดีนะผีโง่อะ
เอาหน้าไม้ไหม
ไป
ฮัลโหลเอาหน้าไม้ไหม
โอ้ยทำไมกระตุกขนาดนี้ ทำไมกระตุกขนาดนี้
อะไรนะหน้าไม้ไม่เอาครับ
ไม่เอาใช่ไหม
สโตปรับ
เป็นไงต่อ
กลับบ้านครับมูฟของเอาของเก็บบ้านกัน แล้วก็ไปโปรเทคบ้านด้วย
แบงค์อะ เฮ้ยใส่หน้ากากเหรอหน้ากากขาวหรือว่าทาแป้งวะ
ใช่ครับ
โอ้ยเหี้ยมีคนยิงผม
เฮ้ย
คนเหรอ
เจ้าของรถปะ
ใช่ปั๊มน้ำมัน
พี่อย่าไปนะผมไปคนเดียวพอ
ไม่เห็นได้ยิน
อยู่ไหนไป
เพื่อนไปช่วย
เสียงปืนเลย
ผมอยู่ข้างในกำลังวิ่งออก
ใครยิงอ่ะหมายถึงเมื่อกี้ใครยิงอ่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ช่างใหญ่เหรอ ช่างใหญ่กลับไปหาช่างใหญ่กลับไปหาช่างใหญ่ไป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 
ปั๊มน้ำมันครับปั๊มน้ำมัน
รอผมด้วย
ว่าแล้วพอตั้ง safe zone ตรงนี้แม่งเย็ด ไม่รู้พันธมิตรหรือเปล่าเดี๋ยวเดินไปคุยข้างบนให้รอ โอ้โหใช่แน่เลย
เออ SUV สีฟ้า
ไปเลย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 
ดูตี้พันธมิตรเนี่ยวันนี้เขาลาดตระเวนอยู่ไงมันจะหาบ้านปลูกหาบ้านพันธมิตรแล้ว
เออ อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ว่ามันมีแค่4คนน่ะมันจะเปรี้ยวกับ25คนเหรอ มันจะเปรี้ยวกันเหรอ
<chuckles>
บ้านมี4หลังอ่ะมึงระเบิดได้หมดแล้วกัน
เออ
เออมี4หลังอ่ะหลังไหนโดนหลังนั้นทุกคนก็ไปช่วยอ่ะ
คนแห่ไปช่วย
มีซอมบี้ปะ ขับผ่านเลยก็ได้ผมว่าไม่มีละถ้ามีแม่งวิ่งมา
มี มีผมเห็นมี
ยืนนะยืนอยู่นะ
มีเหรอ
ไอ้ปั๊บมาแล้ว
เอ้ยเบรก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 มีเบรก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  ถอยเลยถอยเลยถอยเลย ไอ้เหี้ยซอมบี้ระเบิดด้วยมั้งน่ะ
เข้า อีกแล้ว
ซอมบี้ระเบิดซอมบี้ระเบิดซอมบี้ระเบิด
เห็นแล้วกี่ตัว
ตัวเดียวปล่อยผมลงก่อนปล่อยผมลงก่อน โดนกูแน่ คาแม่นไหม โอเค โอ้โหเป็นเสียงขั้น2แล้วอะ โอ้
เฮ้ย
ระเบิดไปเลยขั้น2ละ หาใหม่
ไม่ฟ้ามืด
ยิงจากการที่เหลือฮะจะได้เอา
แม่นบล่า
ยิงเอา ยิงเอา fame point เลยเดี๋ยวผมซ่อมรถกัน เอ้ยซ่อมปืนกันปืนแจมละ
ฮัลโหล
ครับพี่หนุ่ม
หนุ่มอะไรวะ
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> คุยกับพี่หนุ่มไงพี่วุฒิมาแล้ว
เออ เฮ้ยพี่วุฒิมาแล้ว
แต่ว่า ไม่รับไอ้ตีพันรับให้เราแล้วตีพันรับให้แล้ว
สวรรค์
ไม่
รับใคร
มันขึ้นแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็หายไปเลยอะครับไอ้ตี้อะ
บอกให้เขา
คือผมมองไม่เห็นเลยไงประเด็นอะ
ไอเพชรออนยังไง
พี่หนุ่มเราไอ้
วิ่งนะวิ่งนะผีมะ
ไอเพชร
เย็บแม่ง
ไม่โดน
เฮ้ยพี่มีวิธีการหา
เนี่ย เป็นไม่อยู่
พี่มีวิธีให้พวกเองไปฟาร์มแล้วไปหาซอมบี้
รู้แล้วเหมือนกันพี่
รู้แล้วใช่ป่ะ
รู้แล้วผมรู้จักเนี่ยรู้จักหัวหน้าช่างใหญ่เราเนี่ย
ยิง
พี่นิวพี่นิวพี่นิวคันเนี้ยพี่นิวจอดไปบ้านเลยพี่ผมให้คันหนึ่งพี่นิวเลือกเลยคันไหน
ไหน
เพราะผมไม่มีล็อกไง แต่ยกเว้นคันส้มนะพี่พี่เลือกเลยพี่เอาไหน
เอาเหรอ
พี่อยู่นี่ซื้อไว้แล้ว
พี่ตามบอดสีอยู่อ่ะตอนนี้แม่งมองไม่เห็นสีว่ะ
เออ เออ
คันดำนี่ก็ได้พี่
ก็ได้คันนี้ก็ได้
เอาคันนี้
เออทุกคนครับทุกคนครับ
พี่วุฒิ
เฮ้ยพี่อยากได้กระบะพี่อยากได้กระบะงานเฉย
ผมอยากบอกว่า
อ่ะกระบะสีน้ำเงินนะพี่ผมให้อ่ะ
ๆแบบไม่มีเจ้าของแบบของน้อยๆหน่อยจะได้ไม่ต้องรื้อนาน
พี่เอาคันนี้ก็ได้พี่พี่เอาคันนี้ก็ได้
คันดำ คันดำคันขึ้นเหรอ
มาก่อน
ไม่คันทหารเนี่ยพี่เอาไปเลย
เอาได้แล้วเหรอ
อะไร
สวย คือมันจะทำให้มีผลยังไงนะเหมือนกับคนอื่นมางัดไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ พี่กดพี่กด F แล้วพี่ก็กด
นะ อันไหน
private ไปได้ปะวะ
F
ไม่ถ้าพี่จะแป๊บนึง
ยังไม่ได้กด
พี่จะทำเป็นรถประจำตัวใช่ไหม
ใช่
อ่ะพี่ล็อกเองเลยงั้นนะ
<laughs>
อ่ะพี่ลากกุญแจเนี่ยกดแท็บแล้วก็ลากไปใส่ที่รถแล้วพี่ก็ล็อกแล้วพี่ private
เอ้ยหมวกอยู่ตู้นู้นครับ
กด
นะ
โอ้ยกดผิด
หมวก อยู่ตู้สูตรครับเรียงถุงเรียงของด้วยครับ
ลากที่รถ ปึ๊บกดล็อก ปึ๊บ
ใช่พี่
แล้วก็ private
แล้วพี่ เสร็จปุ๊บแล้วพี่ก็กด F แล้วก็ private
ปึ๊บ
มีรองตีนให้ใส่ไหม
เสร็จแล้ว
<chuckles>
อ่ะเนี่ยผมขึ้นไม่ได้นะพี่รถพี่อ่ะ
เหรอแล้วถ้าเราให้เพื่อนขึ้นกดอะไร
อะไรวะ
กด member พี่
F member ปึ๊บอ๋อมันแค่สลับใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยก็คือให้สลับว่าแค่ไหน
อืม ใช่ใช่ใช่พี่จอดดีนะพี่
โอเค
มันคันส้มผมอ่ะผมคันส้มผมไม่มีใครขับได้
อ๋อ
พี่หนุ่มจะยิงอ่ะพี่ยิงอย่าให้เหลือศูนย์อย่าให้แม็กเด้งออกมาพี่ก็เติมเข้าไปได้เก็ตปะ
ต้องนับ
เติมเข้าไปเรื่อยๆเติมยิงหนึ่งลูกก็ใส่เติมได้เติมเข้าไป
อ๋อ ต้องยิงเสร็จแล้วก็กด R อย่าให้มันเบิ้ลเด้งออกไป
เออ อ ย่าให้แม็กมันเด้งออกมาอย่าให้แม็กมันเด้ง
โอเค โอเคโอเคเข้าใจละ
แบบนั้นก็ได้
แม็กลูกแม็กมันชื่อแม็กมันชื่ออะไรอ่ะหมดยัง
อยู่ตู้แม็กพี่อยู่ตู้แม็ก
โอเคดูก่อน
ขอบคุณจอยจากบ้านอะ ไอ้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว พร้อมโห
ปะ
สไนกี่คนเนี่ย2 คน3 คน โอ้บาเลต
ตัวเปล่าเลย
บาเลตแม่ง
บอกเดียวถ้าเจอคนโอ้แล้วดูแม่งสเปเซอร์ดีเฮีย
เอาจริงดิใครเอา
เอามา
Barrett ไปเล่นนะ
ดูเล่น
เอาไปตีมัน
มันต้องไปเล่นบ้างเอาไปเจอใครบ้างแหม
อ๋อไปเจอคนรักเนอะ
ผู้ใหญ่บ้าน
เก็บเวลหน่อยเก็บเวลหน่อยเก็บเวลบาเลตหน่อยดูซับเปเซอร์กูสีขาวด้วยเนียนมากมั้งอาจารย์
เออ ตัวเปล่าครับตัวเปล่า
มันสปอนหรือยังอ่ะ
โอ้ย
เสียงมันเบามากเลยอ่ะ
สวยคุณบุ๊ท
ถ้าไม่ติดนี่คือสนั่นหวั่นไหว
สไนเปอร์
ซอมบี้วิ่งมา
อีกตัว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  ทางเดียวกันยิงหน่อยยิงหน่อย
เดี๋ยวไม่นิ่ง
นี่แต่เสียง
ป่วยก็นอนอยู่บ้าน
เห็นแล้ว
เฮ้ยไม่โดนเหรอ
โอ้เสียงใครดังจัง อัน
โดน ดังไหม
เฮ้ย
ดังมากพี่
ดังลั่นเกิน
ดังไปโอเคเดี๋ยวใส่อันนี้
ต้องใส่พี่ต้องใส่ดีไม่มีวะไม่มีหรอกไม่มีซอมบี้สักตัวเลยวะ
เดี๋ยวไปสเกลให้ก่อนรอแป๊บนึง
สไนมันต้องเล่นเมาส์ต่ำเลย
มันเพิ่งรีเซิร์ฟอ่ะมันต้องปรับใหม่แล้วดิ
ขอ test เดี๋ยวลอง test หนึ่งนัดนะฟังเสียง ดีขึ้นไหม
เออดีขึ้นเยอะ
โอเคดีขึ้นเยอะพี่
อ่า นี่แหละอันนี้ใส่ซับเพชร
แต่ของ M2 นี่คือแบบเบามากเลยนะ M82 อ่ะ
โขดหินสะ
ไม่มุมผมไม่เห็นครบเลยมุมผมไม่เห็นครบ
เหรอ
ต้องมามุมนี้
โขดหินซ้ายมือตัวหนึ่ง
ไอ้ตรง
ค่อยๆค่อยๆไม่รีบไม่รีบ
ผมเห็นไอ้เสื้อส้มตัวนึงเดี๋ยวจะยิงให้
เออ โอ้
โอ้โหคาอะไรครับเนี่ย
ยิงไปเลย จะเอาตัวระเบิดก่อนเลยเหรอหรือยังไง
ไม่
ไม่เก็บทั่วไปเก็บทั่วไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะวิ่งมาฆ่าผม
อ่าใช่
เฮ้ยไม่ตายเหรอวะ
อุ้ยแม่ Barrett แม่งไอ้เหี้ยแล้ว
โอ้
alert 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 วิ่งมาหมดเลย
ถอยถอยถอย
ถอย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 
มีข้างหลังอีก2ตัวยังไม่ได้วิ่งเดี๋ยวยิงให้
มันจะเรียกเพื่อนมา
โอ้ขนาดนั่งยิงนะเนี่ย
alert ตัวระเบิดมาจริงด้วย
โอ้ยเวนเอ้ย
เข้าหัวไปหนึ่ง
เราหนักด้วยนะ
พี่แอดเก็บปืนพี่แอดเก็บปืน
วิ่งวิ่งวิ่ง เก็บปืนวิ่งเก็บปืนวิ่ง
มัน โอ้โหไม่ทันอ่ะ
วิ่งดิพี่
ร่วง
เก็บปืนวิ่งพี่เก็บก่อน
เก็บละ
โอ้โหไม่ทันละเสียละ
โอ้
เชียร์ ขอโทษขอโทษ
ไม่ได้โหนี่คือกูโดน กันหน่อย
ผมแบกเนื้อใน
โหนี่กูโดน
มายิงได้ป่ะยิงได้ป่ะตอนนี้ยิงซอมบี้ระเบิดกี่ตัว
ถอยไป
ตีเราอยู่ตีเราอยู่ตีเราอยู่
มีตัวระวัง
ชี้หน่อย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  ผมมีแต่ลูกซอง
ตีซอมบี้เลยเก็บซอมบี้เก็บซอมบี้เออ เก็บซอมบี้ให้หมด
ป้อมมันเล็กอะต้องยิงใกล้ๆ
แวะไปทักทายเขาดิ มา
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงอีก
บอกเขาว่าเรามาหาน้ำ
หรือเปล่าวะ
เก็บซอมบี้ก่อนมี
ข้างหลังหลังเฮ้ยทันป่ะ
เดินเดินมันเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยอย่าหยุดเดินไปเรื่อยหยุดมันจะตีไม่ได้
เสียวโดนเพื่อนวะ
อีกเดินไปเรื่อยๆหยุดเดินไปเรื่อยหยุด
โดนหนึ่ง ไม่ใช่ลูกหมดทุกคนแบบ
ไปใกล้ๆดิยิงใกล้ๆดิ เออยิงไปเลยอัดไปเลยอัดตัวไปเลย
อ่ะอ้าวเฮียแหลกอะไรเนี่ย
เออ
ตาย
ไป
เฮ้ยเดินหนีมันตีไม่โดนเหรอ
เออสูตรใหม่ของพี่วุฒิเขา
ไม่โดน
<laughs> อะไรวะ
มันโง่เกินโง่จัดแต่แค่เดินนะเดินก็โง่เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
อะไรวะ
ห้ามหยุด
นะ
อันนี้จะไปทักเขาใช่ไหมเนี่ย
เขาทำอะไรกันมาเทสรถเหรอ
ไม่มาขายรถด้วยมั้ง
เขา อ๋อเขาจัดโชว์รูม ใช่ไหม แล้วเราก็
ไปสเก
ไป
ลผีหนึ่งคนนี้เข้ามาหรือยัง
กำลังไปเบิก
โอ้หมอกลง
ไปเดี๋ยวไปดูกัน
วันนี้เขาเอารถคันไหนมาขาย
เรียบร้อยเขาเก็บไปแล้ว
อ้าวไม่มีแล้วหมดแล้ว
เอ๊ะทำไมไฟยังแจ้งอยู่อ่ะไม่ดับเหรอ เฮ้ยฝนตกใส่ไม่ดับเหรอ
ไม่ดับผมว่าไฟน่าจะแรงกว่าอีก
มหัศจรรย์ เฮ้ยมหัศจรรย์
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟมากใช่ไหมพี่
ไม่กองเล็กด้วยนะไอ้กองเล็กอะไม่ดับกองใหญ่ดับเฉย
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟมาก แต่นี่ฝนตกนะเว้ย
เฮ้ยได้ไงวะเนี่ย